โอเคนะครับ มาต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะโอเคเจอลำอ่ะต่อยมันเลยนี่ ที่ไหน เก็บรูน สวย ทางนั้นไปได้ไหมวะยังก่อนแล้วกันครับไปตรงไปก่อนลูก ลุยโลด
Is that
นั่นมัน
smoke?
ควันดำเหรอ ก็ใช่สิควันดำ ทางนี้ไปได้ไหมวะโอเคอะไรวะเนี่ย เก็บ
I'm exhausted.
สวย ตบตบ เดินไป มีอะไรไหมวะ ทำไมมันเหมือนหน้าคนอย่างวะ ไปดีกว่า ไปดีกว่าลูกปะเข้าไปดูกัน โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลยวะ
Stay back, boy.
ถอยออกมาลูก
Ugh, what is that?
นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยพ่อ
You must find another way up.
เราคงจะ ต้องหาทางอื่นขึ้นไปแล้ว
The witch!
คุณน้าแม่มด
Wish she was here.
ผมอยากให้เธออยู่ตรงนี้ จัง
Bet she could get us past this.
คงจะเปิดทางให้พวกเราไปได้
My magic is useless against the Black Breath, and there's no way around it.
เวทมนต์ของ ข้าไม่มีผล กับลมหายใจสีดำ และไม่มีทางอ้อมไป
Odin saw to that long ago.
เรื่องนี้ โอดินทราบดี
What are you doing here?
คุณน้ามาที่นี่ได้ยังไงครับ
Making sure you can finish your journey.
มาเช็คดูว่าพวกเจ้าเดินทางเป็นยังไงบ้างแล้วทำไม
Why wait to warn us?
เจ้าไม่เตือนเรา ตั้งแต่แรก
I was busy saving my friend,
ก็ข้ายุ่ง อยู่ มัวแต่ช่วย เพื่อนของข้าจำได้ไหม
if you remember.
<laughs> เคโทสเถียง ไม่ออกครับลมหายใจสีดำคือความไม่
The Black Breath is a corruption of magic even I can't dispel.
สมบูรณ์ของเวทมนต์ แม้แต่ข้าก็ไม่สามารถแก้ มันได้มีเพียงแค่
Only the pure light of Alfheim is strong enough to break through.
แสงสว่างจาก อัลไฮ ที่แรงพอจะแหวกมัน ไปได้แต่หนทางนี้ช่างยาวไกล
But that road is long. What does this goal mean to you?
จุดหมายนี้สำคัญกับเจ้ามากแค่ไหนล่ะ
It's everything.
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับนะ
Follow me.
งั้นตามข้ามาเลย เดี๋ยว
Why help us?
ทำไมเจ้าช่วยเรา
Maybe I see more of myself in you than I'm willing to admit.
อาจเป็นเพราะข้าเห็นตัว เองในตัวเจ้า ในแบบที่ข้าไม่ยอมรับมัน
Maybe.
บางที การที่ได้ช่วยเจ้า
Maybe by helping you, I'll make up for a lifetime of mistakes.
อาจทำให้ข้ารู้สึกดีขึ้น ที่เคยผิดพลาดในอดีต
Or maybe I just like you.
หรืออาจจะเป็นเพราะข้าถูกชะตาพวก เจ้า
Even though we shot your friend?
ถึงแม้ก่อนหน้านี้ผมจะยิงเพื่อนนะอะเหรอ
Even though you shot my friend,
ใช่ ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะยิงเพื่อนนะ
yes.
Where must we go?
แล้วเราต้องไปที่ไหนล่ะ
To a realm
ดินแดน
beyond your own.
แห่งหนึ่ง ที่ไม่ใช่ของพวกเจ้า ก็คงจะงั้นแหละ งั้นไปกันต่อครับ
We're going to another realm?
เราจะไป อีกดินแดนหนึ่งเห รอคุณน้าจะไปกับเราไหม
Are you coming with us?
Only for a little while.
แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละลูก
Only for a little while.
แค่แป๊บเดียวเองเท่านั้น เคโทสเอ้ย ปิดซะหมดเลยอ่ะ เด็กมันจากมีแม่ใหม่อ่ะ สวยขนาดนี้ เห็นแล้วมันงงึกว่ะ ถีบไปทีหนึ่งดิเด็ก เวร
We'll use this.
เราจะใช้สิ่งนี้
Greythaw.
เกรซา
Can't. Sindri said it was broken.
ไม่ work หรอกซินรี่บอกว่ามันเสียซินรี่ไหน
Sindri.
The dwarf at the foot of these hills.
คนแคระคนหนึ่งเจอที่ตีนเขา
He was fixing it when we got here.
เขากำลังซ่อมมันอยู่ ตอนที่เรา กำลังมาถึงที่นี่ตอนที่ข้าผ่านมาไม่เห็นมีใครเลยบางทีเขาอาจจะซ่อมมันเสร็จแล้วก็ได้
Well, no one was there when I passed by. Perhaps he finished. Dwarves are awfully resourceful.
คนแคระพวกนี้ส่วนมากฝีมือไม่ธรรมดา
And irritating,
และน่า รำคาญมากด้วยข้าเจออยู่สองคน
based on the two we have met.
ใช่ แล้วข้าเห็นด้วย
That too.
อะไรเนี่ยกำลังไหลลง
Tyr's temple is at the center of the lake.
วิหารแห่งเทียตั้งอยู่ท่ามกลาง ทะเลสาบ
It is from there we travel to Alfheim.
จาก ที่นั่น เราจะไปที่ท้าอาร์ไฮ ได้
Thankfully, it's no longer underwater.
โชคดีที่มันไม่ได้จมอยู่ใต้น้ำ
Why is that creature in the bay?
ทำไมมีงูยักษ์อยู่ใต้ อ่าวไม่มีใครรู้
No one knows. He just appeared one day.
อยู่ดีๆ เขาก็โผล่ขึ้นมา
Soon after,
หลังจากนั้นเทพทอ
Thor attacked,
ก็เข้าไปโจมตี
and their battle could be felt across all the realms.
ศึกทั้งสองสะท้านไปทั้งปัตตภี สุดท้าย จบลงอย่างสูสี
Ultimately, it ended in a stalemate,
ทอคว้า น้ำเหลวกลับไปหา
and Thor returned to Odin empty-handed.
โอดิน เจ้างูยักษ์ก็ยังคงอยู่ที่นั่นเติบโต
The serpent stayed and grew so large, he now spans all of Midgard.
ตัวใหญ่ ขึ้นเรื่อยๆ ขนาดใหญ่เท่ามิส การ์ด
See?
เห็นไหม บอกแล้ว
Told you.
They've hated each other ever since,
ตั้งแต่ นั้นมา ทั้งสองก็ไม่ ชอบขี้หน้ากัน
destined to kill each other come Ragnarok.
ชะตากำหนดให้พวกเขาต้องสู้กัน
You believe in Ragnarok?
และกำเนิดเป็นแร็กนาร็อก ท่านเชื่อในแร็กนาร็อกไหม
I dearly wish I didn't, child.
ข้าภาวนาเสมอว่าข้าไม่อยากจะเชื่อมัน อ๋อ กำเนิดเป็นแร็กนาร็อกนี่เอง ถึงว่าล่ะมี God of War แร็กนาร็อกมา
You know,
คุณนะ
we actually talked to the World Serpent.
พวก เราคุยกับงูมาด้วยแหละ
You did?
An exaggeration.
จริงไหมเนี่ย
I'm good with languages,
ข้าเก่งภาษาถึงแม้ว่า
even ones I've never heard before.
ข้าจะไม่เคยได้ยินมันมาก่อนแต่พอ
When he talks, I can't understand any of it.
เขาเปิดปากพูด ข้าก็ไม่เข้าใจเลยสักนิด
Sadly, no one can.
แย่หน่อยนะ ไม่มีใคร เข้าใจหรอก
He speaks a dead tongue.
เขาพูดภาษาคนตายอ่ะ
Oh.
โอ้
Must be lonely.
คงจะเหงาน่าดู เข้าไปกันเลย
Watch your step.
เดินระวังกันด้วย
Just along here.
ตามทางนี้ ไปเลย
You sure?
คุณน้า ชัวร์ไหม
We came through here before and there's no way back across.
เราเคย ผ่านทางนี้กันมาแล้ว ไม่มีทางกลับไป
See?
Is that so?
อ๋อจริงเหรอ
Let me show you something.
มา เดี๋ยวนะให้ดูอะไร ดูอะไรวะ ยิงธนูให้ดูเหรอ
Are you watching?
ดูอยู่หรือเปล่า ดูอยู่
Liosta!
What?
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
It's solid!
Elven architecture.
มันเป็นพื้นแข็งสิ่งปลูก
My bowstring was soaked in the light of Alfheim.
สร้างของเอล ธนูของข้าชุบแสงสว่าง แห่งอาร์ไฮ
It can now reawaken the magic of the elves.
มัน สามารถ ใช้ปลุกเวทมนต์ของเอลให้กลับมาใช้งานได้
Wait, it won't just disappear, will it?
เดี๋ยวก่อนนะ มัน จะไม่หายไปใช่ไหมครับ นะ
Not as long as the light shines free.
ตราบใดที่แสงสว่างส่องถึงไม่หายหรอก
This way.
มาทางนี้เร็ว
I want one.
โอ้โห ข้าอยากได้บ้างจัง
Those roots.
แล้วพวกรากต้นไม้ ล่ะเป็นเวท
What kind of magic is that?
มนต์แบบไหน
It's Vanir.
มันคือเวท
From Vanaheim?
วาเนีย จากวานาไฮเหรอ
You know of it?
Just stories.
รู้จักด้วยเหรอ
Mother didn't say much about the Vanir gods.
ใช่ เคยได้ยิน นิทาน แม่เคยเล่าให้ฟัง เรื่องเทพเจ้า
Just that they're always at war with the Aesir.
วาเนีย ข้ารู้เพียง แค่มักจะทำศึกกับเอเชีย
As compared to Odin and Thor,
ถ้าเปรียบเทียบทอและโอ
they're the good guys.
ดิน
There are no good gods, boy.
น่าจะเป็น ฝ่ายที่ดีไม่มีพระเจ้าที่ ดีหรอกลูก
Thought I taught you that.
ข้าเคยสอนแล้ว จ้ะ ผมไม่เคยเห็นรู้เลย เพราะเคยมาเล่นภาค4ครั้งแรกเว้ย โอ้ ไม่เคยเล่น1และ2กับ3นะครับ เล่น4มาเลย เลยไม่รู้ที่ผ่านมาเคโทสเป็นไงบ้างนะครับ
Tyr's temple.
วิหารแห่งเทีย ถูกก่อสร้างขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือของเหล่ายักษ์สา
Built with help from the giants, Great Tyr used it to travel the nine realms and keep the peace between them.
เทียผู้ยิ่งใหญ่ ใช้มันเดินทางไปยังดิน แดนทั้ง 9 เพื่อรักษาสันติ ไม่เห็นจะสันติตรงไหนเลยครับนะ
Doesn't seem very peaceful.
พวกเราโดน ส้นตีนตลอดทาง
Everywhere we go, we're attacked, especially by dead things.
เลย โดยเฉพาะ พวกผีมันฟื้นขึ้นมา ตบเราตลอด
The risen dead grow ever more numerous.
พวกซากคืนชีพมันมีจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆ ครั้งหนึ่งถนนแห่ง
Once the roads and trails would have been full of people.
นี้เคยเต็มไปด้วยผู้คน
Now all have hid or fled,
ตอนนี้ ต่างพากันหนีไปหลบซ่อน บ้างก็ผันตัวเป็นโจร
save for the Reavers,
เพื่อเอา ชีวิตรอดไปวันๆ
savage enough to survive in such a world.
บนโลกใบนี้ เอ็ดเค ไอ้เหี้ย เล่าเรื่องอย่างนาน เดินมาตลอดทางเล่าเรื่องตลอดทางโว้ย
Make a right at the bottom of these stairs.
ลงบันได ไป แล้วเดินไปทางขวา โอเค ลงบันได แล้วเดินไปทางขวา เข้าใจเข้าใจ ไหนวะ
Hey,
เฮ้ย
another one of those light crystals.
มี คริสตัลแสงอยู่ตรงนี้ด้วยครับคุณนะรอตรงนั้น
Wait there while I reawaken the light.
ข้าจะ ปลุกเวทแห่งแสงให้กลับมา เรียวซา
Liosta.
That did it. What are we doing exactly?
แล้วตกลงคุณนะให้เรามาทำอะไรครับเนี่ยมาซ่อมอะไรบางอย่าง
Mending the disrepair. Start by lifting that axle.
เริ่มจาก การยกไอ้แกนนั่น แกนไหนวะ อ๋อ อันนี้เหรอ โอ้โห กูจะยกได้ไหมเนี่ย
Good. Now push it back into place.
ดีมาก ยกมันขึ้นมา แล้วให้มันกลับเข้าไปในลาน ในลานอย่างนี้ใช่ไหม
Now realign the wheel onto the track.
แล้วก็ดันมันขึ้น
Perfect.
เยี่ยม มาก
Now push the bridge along the track.
ต่อไปก็ดันไปข้างหน้าเหรอ อ่ะดัน
What?
โอ้โห
The whole entire bridge is turning.
หมุนทั้งสะพานเลย
How is the whole entire bridge turning?
มันหมุนได้ยังไงครับคุณน้า
Boy,
ว้าว พ่อแข็งแรงจัง
you're really strong.
ดันต่อไป
Just keep pushing until the bridge reaches its first position.
เรื่อยๆจนกว่า สะพานจะถึงตำแหน่งแรกของมัน เหนื่อยหรือยัง
Tired yet?
ไม่
He's always been really strong.
เหนื่อยสะกดยังไงเพราะพ่อข้าสะกดไม่เป็น มาพูดกันเรื่องคนตาย
So about the dead. We heard someone call them Hellwalkers.
ข้าได้ยินคนเรียกมันว่าเฮลวอล์กเกอร์
But what are they?
มันคืออะไรเหรอ
They are poor, restless souls denied their judgment and their peace.
มันเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนตายโหง ที่ไม่มีที่ ฝัง ได้ยังไงอะ
By what? Could Vanir magic raise the dead?
เวทมนต์ของเวเนียทำให้มันฟื้นขึ้นมาเหรอ
It could,
เป็นไปได้
once,
แต่นี่ ไม่ใช่คาถา
but this is no spell.
มันเป็นเหมือนโรคระบาดในคน ตายเป็นอาการ
This plague of dead is but a symptom of a world out of balance.
หนึ่ง ในโลกใบนี้ที่ขาด สมดุล บางอย่างหรือบางคนท้าทาย อำนาจอันทรงพลัง
Something or someone has meddled with powerful forces.
นั่นคือสิ่งที่ข้ารู้ทั้งหมด
That is all I know for sure.
เหรอ
That's perfect.
เยี่ยมมาก
Come back up. We're ready now.
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก กลับขึ้น มา
That was impressive.
เราพร้อมแล้ว เงี้ยเหรอ
You didn't hurt your back, did you?
อ่าน ไม่ทันนะครับผมซับไว เกิน
I did not hurt my back.
ข้าไม่ปวดหลังหรอก
Through these doors.
ผ่านประตูนี้ไปเลย
Wait,
เดี๋ยวก่อนนะ ต กลงเป็นพวก
so did the giants or the elves build Tyr's temple?
ยักษ์หรือเอลฟ์กันแน่ที่สร้างวิหารแห่งเทีย
All the races helped with its construction.
ทุกเผ่า พันธุ์ได้ร่วมมือกันสร้างสิ่งนี้
It was the last great act of cooperation between the realms before peace disappeared for good.
มันเป็นการร่วม มือครั้งยิ่งใหญ่ ของหลายๆดินแดนที่ถูกแยก ออกจากกันโดยฝีมือของพระเจ้า อ๋อ โอเค เปิดงัดประตู อ่ะ เข้าไปกันเลย โอเค EP นี้เป็นชั่วโมงสาระล้วนๆเลยนะครับผม คุยกันอย่างเดียว สาระล้วนๆ ไอ้เหี้ยเอ้ย
Liosta.
เรียวซ่า
Your bowstring stopped glowing.
ธนูของน้า ไม่มีแสงแล้ว
Its power is now depleted.
ตอนนี้พลังมันเสื่อมหมดแล้ว นะ
Only a few knocks of magic remained in the bowstring, and we used them.
มัน มีเวทมนต์สถิตอยู่ในสายธนูนี้ และเราใช้มันจนหมด
Your bow, please.
ส่งธนูเจ้ามา
Once you claim the light of Alfheim, infuse the bowstring with its power.
เมื่อเจ้าได้รับแสงสว่างแห่งอาร์ค ไฮ จงซึม เวทมนต์นั้นเข้าไปในสายธนู
Don't forget.
เข้าใจไหม
You talk like you're not coming with us.
นา พูดเหมือนจะไม่ไปกับเรา เลย
I'll try, but measures were taken to keep me trapped in Midgard.
ข้าจะ พยายาม แต่ข้าถูกกัก บริเวณ อยู่ในแค่มิดการ์ดเท่านั้น
Why?
ทำไมล่ะ
The gods don't care for me much.
เหล่าทวยเทพไม่ค่อยสนใจข้า เท่าไหร่
Is this it? It's so dark.
ทำไมในนี้ มืดจัง
This temple has been asleep, underwater for almost 150 winters.
โอ้โห อันนี้อ่าน ไม่ทันนะครับ
It needs only the light of the Bifrost to reawaken.
โอเค เมื่อกี้อ่านไม่ทันจริงๆนะ ผมจะพยายามจำบทแล้วก็มาแปลนะครับผม
Those roots don't look like your magic.
รากไม้พวกนี้ไม่เหมือนเวทมนต์ของท่านเลยนะ
They aren't.
ไม่ใช่หรอก รากไม้พวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของ
These roots are part of the great world tree
ต้นไม้ชีวิตอันยิ่งใหญ่
and make travel between the realms possible.
และใช้เดินทางข้ามดินแดนที่เป็นไปได้
How does it work?
มันทำงาน ยังไง
You will need this, a Bifrost, to create travel between realms.
ท่านต้องใช้สิ่ง นี้สั่งเปิดไบฟอส เพื่อไปยังดินแดนต่าง
It can capture, hold, and transfer the light of Alfheim.
ๆมันสามารถใช้กัก เก็บรักษาและส่งต่อ
Place the Bifrost there.
วางไบฟอสไปตรงนั้น แล้วไงต่อ
What now?
Give it a moment.
รอเดี๋ยว
The temple needs time to wake up from its long slumber.
วิหารแห่ง นี้ต้องใช้เวลาสักพักเพื่อตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน
It is from this room,
จากในห้องนี้
and this room alone,
เท่านั้น
that you will be able to cross between realms.
ที่เจ้าจะสามารถ ใช้งานเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ
What you see before you represents the temple in which we stand, as well as the realm towers that encircle the Lake of Nine outside.
สิ่งที่เห็นตรงหน้าเจ้าคือ วิหารที่ เรายืนอยู่ พร้อมกับหอคอยดิน แดนทั้ง 9 ที่ล้อมทะเลสาบไว้ข้างนอก
All the realms exist in the same physical space,
ทุกดิน แดนถูกตั้งอยู่ในตำแหน่งเดียวกันในช่องว่างทางกายภาพ เป็นแสงสะท้อน
reflections of each other.
ของกันและกัน
These doors, the towers outside, and the nine realms are all intertwined and coexisting on the branches of the World Tree,
การ อ่านไม่ทัน แล้วครับ ผมขอไม่แปลนะ อ่านไม่ทันจริงๆช่วงนี้
separated only by the Bifrost light of Alfheim. This place can focus and control that light.
And is this the World Tree?
นี่คือต้นไม้ชีวิตเหรอ
Only an artistic representation of it. No, the Yggdrasil is much, much more than this. The tree of life is bound to the fate of the world, just as we are bound to it. The tree nourishes our soils.
ผมพอเข้าใจนะครับ แต่ผมอ่านไม่ออกจริงๆ
The dew from its leaves feeds our valleys and rivers.
เพราะ ว่ามันเร็วเกินครับ อ่านไม่ทัน
The tree's very existence supports all of creation along its boughs, its life energy interwoven into the tapestry of life. Birth, growth,
เกิด แก่เจ็บ
death, and rebirth.
ตาย
Every strand transcending time, transcending space. Everything comes back to the tree.
So, that's how it works. But I'm guessing you were looking for a more practical answer.
Yes.
ใช่
Very well. The bridge you pushed outside is currently positioned to lead to the realm of Vanaheim. Instead,
นี่จะขอบอ กว่า
turn the wheel to our actual destination,
ตลอด10 กว่านาทีที่ผ่านมานี่นะครับผมสาระล้วนๆนะ
Alfheim.
Wait,
ครับ
is this moving the big bridge outside?
คุยกันอย่างเดียวเลยครับซึ่งผมก็แปลมา เยอะละ
Yes, the wheel turns the bridge, and the bridge aligns to the different realm towers on the lake outside.
ตรงนี้ผม ก็จะขอไม่แปลนะครับผม ไม่อ่านไม่ทัน จริงๆ
Wait, there's no tower on this one.
And that's why realm travel to Jotunheim is impossible. Without a tower for the bridge to lock into, the sequence can't begin. Every realm has a travel rune that unlocks the bridge to that realm. I'm giving you the one for Alfheim. Now you can lock in your destination.
ใช้อักษรรูนเพื่อเปิด
We're ready.
โอเคเปิดเลย
Remember to take the Bifrost. You don't want to lose that. Now the realm travel bridge will align, and the realm between realms will open. See that giant crystal? Each realm has a corresponding one that focuses and amplifies the power of the Bifrost, opening the bridge to that realm. That's why realm travel is only possible from this room.
What about that one realm tower missing from the lake?
The Jotunheim Tower disappeared from all realms over 100 winters ago, when the giants vanished from Midgard. Where the tower went and how they moved it remain a mystery.
It didn't work. We're still here.
เอาละครับ
Follow me.
ตามฉันมา
The Bifrost is dark.
This trip was its last use.
นะครับหลิงเขตนี้เดี๋ยว ผมจะพยายาม
There's no going back until it's replenished with the light of Alfheim.
ไปให้นะครับผม อันนี้ผมอ่าน ไม่ทัน จริงๆ
So we are trapped.
Someone of your ability should have little trouble getting back to Midgard.
And we'll be able to make that black breath go away?
With the captured light of Alfheim, yes.
โอเคเปิดประตูครับผมไปกันง้างออกมาเยี่ยโอ้โหวิ่งแจ้นเลย ยินดีต้อนรับ
Welcome to Alfheim, gentlemen.
สู่อาร์คไฮม์
Think you can spot
ขอบคุณมากโอ้ โห
the light? I can barely see it. Something's wrong.
เอาละนั่นไงแสงสว่าง
See that column of light on the horizon? It's housed in the heart of a ring temple. We'll find what we need there. No. No, no, no. Damn it, not yet.
โอ้ไม่
What's happening?
คุณนะเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเร็ว
To restore the Bifrost magic, you must step into the light. But be very careful not to...
อะไรอะคุยอะไรกูไม่รู้เรื่อง ไปแล้ว ไม่
She's not dead.
เธอจะตายไหม
Not likely.
เธอไม่ตาย
Come.
ไปกันเถอะลูก โอเคนะครับผม 15 นาทีที่ผ่านมาคือคุยกันทั้งเรื่องนะครับ
Look at this place.
ไอ้ยี่กูอย่างเครียดเลยแปลแทบจะไม่ทันนะครับผม
Stay by me. Touch nothing.
Okay. What is that?
โอเคมา อะไรวะเนี่ย ปลา
I think you killed it.
นี่เลย
It's up there.
2 อันเยี่ยสวย
Whoa,
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร วะ
what's that about?
Not our concern, boy. Focus.
ตั้งใจหน่อยลูก โฟกัสบอย ตั้งใจหน่อยลูกเด้อ ไปกัน อะไรวะน่ะ ตัวเหี้ยอะไรวะ
They keep murdering the Light Elves.
อะไรวะนั่น
It is war. The end of one. The robed ones lost.
เอาละ
Oh.
งานเข้ายิงมันลูกยิงมันยิงมัน
I can't yet!
ไอ้มานี่เลยทำมานี่มา กัน ได้ตบฟาดตบ ตบไอ้ยี่ฟันไม่โดนฟันไม่โดนเลยยี่หลบเก่งวะปา มานี่ มานี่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 มา มานี่จับเทคดาวจับจะไปไหนเอาขอยืมหน่อยขวานมึงอะเอาไปแดก ไอเวน ไอ้ดีมา มาดีมา บล็อกได้เว้ยตบตบถีบหน้าอีกทีนึงถีบซ้ำอีกรอบ ถอยออกมาเอ้ยถีบโปรโมชั่นไม่โดนว่ะ มันไม่เอาโปรโมชั่นว่ะ ไปไหนวะเอาอยู่ข้างหลังมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟันฟันไม่โดนบล็อกได้ฟันเข้าหน้าอีกทีนึง นี่เจ๋งเหรอ
What are they attacking us?
ต้องไปให้โดน2 อันนะครับ ผม
They didn't do anything.
2 อัน 2 อัน
More will come.
เยี่ยม โอเค อย่างไหนวะเนี่ย อ๋อด้านข้างนี่หว่า
Did you say something?
โอเค
No.
Oh, okay.
มีอะไรไหมวะ ไม่มีแล้ว
At least we're getting closer to the light.
โอเคครับ วิ่งไปต่อ โอเค ซินรี่ เจอซินรี่ว่ะ
Wait, is that Sindri?
นั่นซินรี่เหรอ ใช่ลูกมันคือซินรี่ และนี่ก็เรือที่เราต้องใช้ ปลายได้3 อัน
Boat's free!
สวย เจ็ดเคเรือไวกิ้งว่ะ โอเค โอเคครับผม ไหนมาดูซินรี่ดิ
Oh, I could use a distraction.
อัปเกรดสักหน่อยครับผม นี่อะไรอัพไปวะเนี่ย เสื้อเกราะมันเท่นะ แต่เราใช้เสื้อของเราดีกว่า หมัดว่ะ หมัด อันนี้บวกเยอะอยู่ บวก damage ด้วย บวกเกราะด้วย เอานี้แล้วกันครับผม
Ace tight. Who knew?
สวยพี่สวย นี่อะไรเนี่ยกางเกง ไม่มีตังค์นะครับ ธนู อัพอะไรเนี่ย อ๋อ เสื้อนี่เราดีกว่านะครับ เราใช้ของเดิมดีกว่า อะไรเอ่ย หมัด อันนี้บวกความเร็ว นี่บวก damage ใช้ของเดิมดีกว่าครับผม ผมว่านะ ว่าของเดิมดีกว่าครับ มีอะไรอีกเนี่ย ไม่มีแล้ว ดึงขวานมา เหี้ย อัพไม่ได้สักอันเลยครับ เหมือนจะเป็น
Now don't be a stranger.
rare item นะครับผม เอาละครับ โอเคครับผม EP นี้ก็ต้องตัดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเค ตัดจบแบบละครไทย